พอเข้าพวกนี้ได้แล้วเราก็จะกระโดดลงไป อื้อ ทีลงมา ลงมาตรงช่องลม เอ้ย ใครเอ่ย โอ้ แม่งอยู่ข้างบนนี้ ลงมาละ ยาน ยานลงจอด มันลงยังไงของมันวะนะ เราทำอะไร ยืนรอ East West
Soft asset Lily Brawl, line of sight.
นั่น ไงใครลงมาแล้ว นั่นใครอะ เดินไปข้างในแล้ว แล้วเขาก็ปิดลิฟต์ ไปยังไงอะพี่น้อง ทำไมนี่ยิงไม่ตายอ๋อมันอยู่ข้างหลัง ลงมาฮึบสโลว์ปัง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  คนคนเดียวยิงแม่งเกือบหมดแม็ก ปัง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  ชุดเหี้ยอะไรจะหนาขนาดนั้น ปืนแม่งยิงที ต้องใช้เป็นพันนัดไอชิป แล้วกระสุนแม่งก็หายาก อ้าว แฮกประตู เปิดมาซะ อ้าว ไอเวรแล้วกูจะเข้าไปยังไง วิ่งชนแม่ง ก็ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ใครยิง เอาอีกแล้วอ่ะ มึงอีกแล้วใช่ไหม ต้องยิงอีเหี้ย jammer อีก เรียบร้อย ตายไปซะ
We have elevator access. Soft asset Lily Drawl is now retrievable. Proceed.
ไปไหนต่อ อ่ะ เปิดละ เข้าไปเราก็จะจบ mission ที่สิบ อ่ะ ตอนนี้เราก็ อ่า เข้ามาข้างในแล้ว โอเค mission ที่สิบเอ็ด เช็คกระสุนก่อน กระสุนมีน้อย อย่างที่บอก เข้ามาก็ โอ้ ทหารมันวิ่งอะไรกันข้างบนนั่นวะ ไอตัวนี้อีกแล้วเหรอ ตัว jammer นี่ ยิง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 ตายเว้ย อือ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 เรียบร้อย
Capturing Doctor Drawl's chip signal.
ปึ๊บสแกน
Tracking is obscured.
อ้าว เพื่อ สแกนเพื่ออะไร ตูเปิด เปลี่ยนกระสุนก่อน อึ๊บ มีใครอยู่เปล่า เดิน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  เฮ้ย ทหาร โห เพียบเลย เดินก่อน เดินก่อน ยังไม่มีใคร
Activity on La Ballena suggests Cayman Global is preparing for a hostile takeover.
มองมองมอง เฮ้ย โอ้ ตัวใหญ่ ทำไมข้างล่างระบบมันรวนๆวะ ไม่ให้ระบบมันรวนๆวะ เบรกอื้อ กระทืบซะ เป็นปกติละ เครื่องมันทำให้ระบบเรารวนนี่เอง ประตูนี้ ปึ๊บ โอ้ เก็บข้อมูล ประตูนี้ เปิด ปึ๊บไม่มีใคร บันได ปึ๊บปีนปีนลง สไลด์เลยอื้อ มีใครอยู่ไหม ในช่องเหล็ก สแกน ไม่มี เก็บนี้ก่อน เราก็จะถีบลงไป อืม ลงมาข้างล่างละ ไม่มีใคร เดินต่อ เสียวจริงๆไอตัวบินบินเนี่ย เสียวจะเป็นไอตัวที่มันมีบาเรีย มีพิษมีภัยเป็น โฆษณา โอ๊ยโอ้ โอ้แม่งลงมาเตะเลย อ่ะโอ้ โอ้ยตกลงมาข้างล่างเลย เตะกูวะ เย้ มาละ เจอตัวเต็งซะแล้วเรา สแกน สแกนละ สู้กับมัน โอ้กระโดดงี้จะสู้ไงวะ
Incoming missiles. Breach to take them out.
หนีก่อน มันต้องมีวิธีมันต้อง ระเบิดด้าน ระเบิดด้าน อ๋อไม่ได้ระเบิดด้านแต่ว่า ให้มันพุ่งย้อนกลับ
Warning.
ไปตัวเอง
Hostile breach.
โอ้ อยู่ไหนวะ กระสุนมัน ไปโดนตรงไหนไม่รู้ ย้อนกลับไป ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปอือโดนซะ ต้องใช้สโล ใช้สโลสู้มันปึ๊บอือย้อนกลับไป ย้อนกลับไป เอาเอาเอาหายไปเลย กระสุนหาย มันบินไปไหนแล้ว เปิดข้างบน ถอยก่อนถอยก่อน โอ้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 ยอือ โอ้ยไม่น่าหันหนีเลยหันหนีแล้วมองมองไม่เห็นกระสุน เอาใหม่ใหม่ใหม่ เกมนี้ยากอยู่เราต้องค่อยๆเล่น
Incoming missiles. Breach to take them out.
ยิงมา หนีโดนระเบิดตัวเองหนี เอากลับไป โดนโดนโดนระเบิดตัวเอง เอากลับไป โดนระเบิดตัวเอง เอากลับไป
Warning, hostile breach.
เอากลับไปดิ เอากลับไปเอากลับไปดิเออโดนตัวเอง เอากลับไป กลับโอ้ แม่ง อย่างนี้แหละชัดโอ้ โอ้เมื่อกี้หันมากด E แล้วแม่งไม่ยอมสแกน หลังๆเป็นเลเซอร์สีเขียวอ่ะ โดดฝั่งโน้น
Incoming missiles. Breach to take them out.
บูม ต้องตั้งสมาธิเล่น
Warning, hostile breach.
วิ่งวิ่งวิ่งตอนเลเซอร์สีเขียว ยิงมาไซสโลอืดอืดเอากลับไปเอากลับไปเอากลับไปทุกลูกเลย กูไม่ต้องการ โดนซะโดนซะหลายนัดเอาดีมึง อ๋อเอาเอาเอาตอนยิงกูต้องทำไงเนี่ย ตอนยิงมึงก็กูหลบไม่ได้นะ แป๊บดีแป๊บดี ยิงมายิงมา กูใช้สโลเฟ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยหลบหลบ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยโดนโดนโดนไปหนึ่งนัดโดนไปหนึ่งนัดดิโดนไปหนึ่งนัดดิมึง อย่าอย่ามึงอย่ายิงอย่ายิงเป็นคนไม่เอา เออใจสโล เวนกรรม ติด jammer ตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอก่อนเฮ้ยพอก่อน วิ่งวิ่งหนีมาฝั่งนี้ ต้องเบรกตรงพื้นเนี่ย อือ ต้องเหยียบไอ้ที่มันวางไว้ตรงพื้น เออ ระบบรวนระบบไฟฟ้าช็อต เอื้อเอื้อเอื้อโดนไฟฟ้าช็อตดิมึงเอาแล้วไงล่ะเอาแล้วไงเดินเดินเอาเอาโดดมั่วเลยมึงเอา เอาเมาดิ เมาดิ
Hostile agent is down.
ไปไหนแล้ววะ
Extract information from enemy agent.
จะตายยัง โอ้ยมึงยังสู้กูอีกมึงต่อยนะมึงต่อยโอ้ยเอื้อโอ้ โอ้ พอเออ
Ah, shut up.
เกือบตายแล้ว ขอบใจมากเพื่อน
Let's get out of here.
ไอ้เชี่ยนี่มึงเล่นแรงกับกูนะ เอาหูมึง นี่เลยมึงคันหูมากเหรอมึงคันหูใช่ไหม มึงทำกับกูอย่างงี้มึงคันหูใช่ไหม เอาชิปมึงมา ไอ้เชี่ยนี่โก ได้แล้วชิปมึง มาเอาชิปมา กูจะมาเกตตัวกู อัพอะไรดี Protective Shield Double นี่ดีกว่า อะไรไม่รู้ อัพไปก่อน นี่มี Protective Shield มีบาเรีย ป้องกัน
I'm powering up the machinery.
ป้องกัน ระบบ
That's it! Get in!
ขึ้นเครื่องบิน ปิดประตู เฮ้ย สั่งสมองฮ่าฮ่าฮ่า เอาให้มันยิงกันเอง สั่งให้มันยิงกันเอง บินออกไปเลย
Syndicate rivalry is getting ugly.
โอ้ ยานอวกาศ ยานรบ
None of us are safe.
ยานอนาคตมันเฟี้ยวดี หันไปไหนไม่ได้ให้มองแต่กระจก ดูที่ฟิล์มกรองแสงอ่ะเป็นจุดๆคล้ายๆกับ ฟิล์มบ้านเราอ่ะที่ติดตามรถ เอาเฮ้ย ยานหาย ยานวาร์ป Why did she help me อะไรวะมันแปลว่าทำไมเธอถึงช่วยฉันน่ะ เอาล่ะจบ mission ที่สิบเอ็ด หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยทำไมภารกิจนี้นาน อ่ะกด
Cayman Global Hunters have probably blocked Lower Bay. We'll go through the down zone and make our way back to the Manhattan complex.
They won't come in here after us.
ที่ไหนเอ่ย จอด
Damn it!
เอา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 ลงโอ้ย
There!
This area is powered down.
ลงไม่ราบรื่นเลยนะเธอนะ
Access to the Eurocorp grid has been locked off since the twenty fifty-two food riots.
โดดลงไป ไง ต่อ
That door won't open without power. Over here! Looks like a way inside. Help me reach that ladder.
อ่ะ โดดขึ้นมา โดด อืม เราไปทางไหนล่ะ เข้าไปเปิดไฟ รอ
We'll have to meet further up. I'll open the door to the outside.
Open the door. เปิด เรียบร้อย Thank you very much. ไปทางไหนต่อ
Okay. You find another way inside. I'll meet up with you.
อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ อยู่นั่น ให้หาทางเข้าเหรอ ต้องเข้าไปข้างใน อ๋ออ๋อวิ่งติดเหล็ก โอ้จะไปทางไหนได้
What? Shit!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีไปไหน เฮ้ย อะไรวะ ประตูจะไปทางไหนเนี่ย มันมีให้ไปไหม ฮะ มันมีทางให้ไปไหม วิ่งชนแม่งเลยประตู อือ ไม่ได้อีก โดดขึ้นไปดิ อ๋อ เบรก อือ นี่ลงข้างล่างนี้ โอ้ แก๊สรั่ว อ๋อ แสบตา โอ้ย แสงแม่ง เปิด ดึง ยะ อ๋อ มืดไฟ มีใครอยู่ไหม ไม่มี ปีนขึ้นไป มีใครอยู่ไหม นี่อะไรวะเนี่ย ไม่มีใครอยู่ mission ที่สิบสองอยู่ที่นิวยอร์ก
You should be able to make your way up to the floor above.
อ่ะเปิด เปิดแล้วจ้า เข้ามายัง เบรก อือดึงซะ เก็บคอเล็ก แล้วเราก็จะมาขึ้นตรงนี้อีก Active ปึ๊บ อ่า มีนี่เลื่อนมา แล้วไงต่อวะ มีบันไดขึ้นปะ ให้ตัวปีนขึ้นไปหรือไงฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ได้ ปึ๊บ เอาเอาเฮ้ย ล่วง ปึ๊บ ปึ๊บ อืม วิ่ง ฮึบ อืม ขึ้นมาแล้ว มากดสวิตช์นี้ต่อ แล้วมันก็วนกลับมา เราก็วิ่งออกไปขึ้นฝั่งนู้น เฮ้ย นี่เครื่องอะไรเอ่ย เวรกรรมแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย ตรงนี้ได้เลยปะ เออ เออ เฮ้ยย่อ เออ เรียบร้อย แล้วมาขึ้นบันไดนี้ อ่าฮ่า มาถึงแล้ว
Lily Drawl's chip signal lost. Might be subverters jamming the frequency.
แสบตา
Proceed with caution.
เอา ลิงก์อะไร